สวัสดีค่ะ วันนี้อชิจะพาพี่ๆนะคะมาชมนะคะรถ Everest Style Panda อีกแล้วนะคะ ที่อยู่ด้านหลังอชินี่เลยกับรุ่น Everest WildTrak ค่ะ คันนี้เป็นรุ่น Everest WildTrak นะคะ เป็นเกียร์ 10 speed ค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ในราคา 1,942,000 บาท กับสีขาวมุกนะคะ ซึ่งเป็นสีพิเศษของทาง Ford เรานะคะ จะเพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะพี่ๆค่ะ สังเกต Panda Style คันนี้นะคะ คือเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำเงานะคะ ให้ความรู้สึกที่มีมิตินะคะ แล้วก็ดูหล่อเหลาเอามากๆเลย แน่นอนว่าคันนี้มีการแต่งที่ลงตัวมากๆนะคะ ซึ่งอชิจะมาแนะนำพี่ๆอีกเช่นเคยค่ะว่ารถคันนี้มีการแต่งอะไรกันบ้างเริ่มจากจุดด้านหน้านี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือกระจังหน้านั่นเองค่ะ กระจังหน้าที่พี่ๆเห็นคันนี้เป็นกระจังหน้าของเรนดอนนะคะ ซึ่งเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นกระจังหน้ากว้างพร้อมอักษร FORD และไฟ mini light เช่นเคยนะคะ และที่สำคัญนะคะยังคงมีไฟตกแต่งให้พี่ๆนะ คือด้านนี้นั่นเองค่ะ สังเกตว่ามีลักษณะหน้าตาคล้ายๆไฟ signature ด้านท้ายของตัว Everest เลยนะคะ พี่ๆค่ะ และแน่นอนนะคะว่าพี่ๆนะอยากได้ความโดดเด่นนะคะ เพิ่มขึ้นที่กระจังหน้าเราก็สามารถเล่นติดสติกเกอร์นะคะ ที่ตัวอักษรแบบนี้ก็ได้ตำแหน่งเนี้ยเราสามารถเคลื่อนย้ายได้ตามใจชอบนะแล้วแต่ที่พี่ๆต้องการเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะติดที่ตัว F นะคะแล้วก็เป็น 2 เส้นนะคะ ในส่วนของตรง แถวที่2นะคะ เป็นสีน้ำเงินแดงนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้เราไม่พูดไม่ได้นะ เราแต่งขนาดนี้เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยค่ะ คือชุดกันชนนะคะ เป็นของวิกเตอร์นะ ตัวที่เราเห็นกันบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ตัววิกเตอร์เวอร์ชันที่ 2 นะคะ สามารถเล่นนะคะ ในส่วนของการตกแต่งตัวสีได้แบบคันนี้นะคะ โดยทำพื้นให้เป็นสีขาวมุก แล้วก็ตัดคางนะคะ แล้วก็ด้านในให้เป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ก็จะทำให้รถเนี่ยมีการตัดที่ดูลงตัวมากๆนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะ แน่นอนตัวท็อปค่ะ มีจุดเซ็นเซอร์นะคะ เรดาร์ต่างๆนะที่ทำงานร่วมกับในจุดของด้านบนนะคะ ก็คือตัว A dash ด้านบนนั่นเองเขาจะทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะทำให้มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มั่นคงนะคะแล้วก็มีความเสถียรภาพนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะพี่ๆ จุดที่อีกอย่างหนึ่งที่อชิรู้สึกว่าสำคัญในเรื่องของตัวความปลอดภัยนั่นคือตัวไฟค่ะ แน่นอนว่าในคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปมีไฟ Matrix LED ให้พี่ๆมานะคะ คือไฟลูกแก้วนั่นเองนะคะ ด้านบนจะมีการทำหน้าที่เป็นไฟสูงด้านล่างเป็นไฟต่ำค่ะ ตัวนี้จะมีการหักนะคะ ในส่วนขององศาตัวไฟนะ เพื่อหลบหลีกตัวไฟต่ำไฟสูงให้นะคะ แบบอัจฉริยะเลยที่สำคัญเวลาพี่หักเลี้ยวองศาพวงมาลัยนะคะ จะมีไฟตกแต่งเพิ่มอีกหนึ่งจุด ตัวนี้นะคะทำหน้าที่เพิ่มในส่วนของรัศมีมุมแสงให้ในจุดอับสายตานั่นเองค่ะ รู้สึกว้าวขึ้นมาทันทีไหมคะพี่ๆนะคะแล้วจ่ายเงินไปเนี่ยตัวนี้ได้ความคุ้มค่าที่ตอบกลับมาได้ดีจริง ๆนะคะ ด้านข้างค่ะ มากันต่อนะคะ ตัวนี้เป็นคิวซุ้มล้อนะคะ มีมากับชุดวิกเตอร์เป็นแบบนูน ตัวนูนตัวนี้จะทำให้ด้านข้างตัวรถมีความกว้างขึ้นมานิดนึง แล้วก็รองรับในส่วนของตัวหน้ายางด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่อาจจะกังวลนะคะ เวลาที่เราต้องเข้าด่านนะว่ายางเนี่ยมันจะยื่นออกจากตัวรถเกินไปหรือเปล่า สามารถ support ได้ด้วยตัวคิวซุ้มล้อแบบนี้เลยนะคะ พูดถึงตัวคิวซุ้มล้อแล้วเรามาที่เซตช่วงล่างเลยดีกว่านะคะ อย่างที่อาชีบอกไปนะคะว่าหน้ายางเนี่ยมันมีขนาดที่ยื่นออกมาเนื่องจากเป็นล้อแต่งนะคะ ที่ใส่เข้าไปเป็นยางโตโยในรุ่น Open Country เป็นยางประเภท Rough Terrain นะคะ ดอกยางก็จะลึกกว่ายาง AT ที่เห็นกันบ่อยๆ นั่นเอง ที่สำคัญทางโตโยเขาการันตีแล้วก็เคลมว่าอายุการใช้งานจะเยอะกว่าในรุ่นอื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าองค์ประกอบส่วนเขาเรียกส่วนประกอบนะคะของตัวยางมีการผสมตัวใยเหล็กเพิ่มขึ้นมาด้วยทำให้มีความแข็งแรงนะอายุการใช้งานจาก 5 เนี่ยขยายได้ถึงสูงสุด 7 ปี แต่ใดๆเราต้องอ้างอิงการใช้งานของพี่ๆเป็นหลักด้วยนะคะ ตัวซีรีส์ยางจะเป็น 275/55 R20 พร้อมแม็กก้าน Y ของตัวเวกนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Performing ด้วยนะคะ มีน้ำหนักที่เบานั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ และสำคัญที่สุดนะเอเวอเรสต์เราไม่ค่อยเจอ ช่วงนี้เราเจอเซ็ตโหลดบ่อยแน่นอนคันนี้มีการยกค่ะ อยู่ที่ 1 นิ้วทั้งหน้าและหลังนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศาเรียบร้อยแล้วของ Profender ค่ะ และลูกหมากกันโคลงพร้อมตัวโช้คนะคะ sub tank ของตัว OEM ด้วย 2.5 นะ ตัวเนี้ยที่เราเห็นตัวนี้นะคะ คือ sub tank เอาไว้ปรับความนุ่มนวลได้สูงสุดถึง 8 ระดับเลยนะคะ เรียกว่าช่วงล่างของทางฟอร์ดเราเป็นเอเวอเรสต์เนี่ยเป็น Wad Link อยู่แล้ว เราสามารถเพิ่มความนุ่มนวลเพิ่มเติมได้ด้วยการใส่ช่วงล่างแบบนี้นี่แหละค่ะพี่ๆอ่ะในส่วนของตัวเอเวอเรสต์นะคะ ตัวเนี้ย Wildtrak เนี่ยก็จะมีในส่วนของราวหลังคายกสูงนะคะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมเหมือนในรุ่นของตัว Ranger Wildtrak เลย เราสามารถที่จะ wrap นะคะ ตัวสติกเกอร์ที่ตัวราวหลังคา เพื่อให้เข้ากับตัวการ wrap ครึ่งบนได้ด้วยนะ แบบคันนี้เลยนะคะ เก็บงานครึ่งบนได้เนียบมากๆเลยนะคะ เพื่อให้สมกับความเป็นแพนด้าสไตล์นั่นเองค่ะ ถัดมาด้านท้ายกันดีกว่านะคะ เราดูด้านหน้าด้านข้างกันไปแล้ว ด้านท้ายเราก็ต้องมาติดตามชมกันนะว่ามีการแต่งจัดเต็มขนาดไหนนะคะ อันนี้เลย ด้านบนที่พี่ๆเห็นนะคะ ปกติเนี่ยนอกจากเรามีไฟท้ายนะคะ ที่สวยงามแล้วนะคะ ยังสามารถเพิ่มเติมไฟส่องสว่างระยะไกลได้ด้วยเผื่อพี่ๆเดินทางต่างจังหวัดในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเพิ่มในส่วนของไฟให้รถคันข้างหลังเนี่ยเห็นชัดเจนมากขึ้นด้วย เพื่อเพิ่มความปลอดภัยระยะไกลนั่นเองค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้คนขับรถเร็วเยอะมากนะคะ เวลาเบรกเนี่ยมันจะมีไฟที่ติดตรงนี้เป็นเส้นนะคะ เหมือนไฟคาดอก หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าไฟคาเยนก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟตกแต่งคำว่าเอเวอเรสต์เพิ่มด้วย ไฟตัวนี้จะมี 2 โทนสีค่ะคือสีแดงและสีขาว สีแดงจะติดเมื่อพี่ๆนะมีการเหยียบเบรก รวมถึงเวลาถอยหลังแล้วเลียเบรกก็จะขึ้นสีแดงด้วย อีกสีนึงคือสีขาว เวลาถ้าพี่ใส่ในส่วนของเกียร์ถอยหลังโดยที่ไม่มีการเหยียบเบรกจะขึ้นสีขาวปรากฏขึ้นนะคะ ตัวนี้ไฟอาชีลอง test แล้วมันไม่แสบตาจนขนาดนั้นนะคะ พี่ๆค่ะ แต่ถ้าพี่ๆชอบในเรื่องความปลอดภัยก็สามารถติดตั้งตามที่พี่ๆชอบได้เลยนะคะ ด้านล่างชุดกันชนของ Victor เหมือนเดิมนะคะ ที่สำคัญเราเล่นปลายท่อ Infinity เนี่ยนะคะทรง Infinity ให้เป็นสีดำด้านแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตัดเส้นตรงกลางให้เป็นสีขาวนะคะ เล่นเขาเรียกว่าตัวสีให้ดู โดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยเนี่ย อันนี้คือเรียกว่าเป็นการแต่งที่ดูแบบลงตัวแล้วก็มีมิติมากๆนะให้เป็นสไตล์พี่ๆมากที่สุดนั่นเองนะคะ และแน่นอนว่าอาชียังคงบอกเหมือนเดิมค่ะ สนใจออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ที่เป็นรถฟอร์ดนะคะ หรือว่าออกรถไปแล้วอยากกลับเข้ามาแต่งรวมถึงอยากสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 062 ค่ะ 229 2544 มีอาชีกับตั้มนะคะ คอย standby ให้บริการพี่ๆอยู่แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ